หลังจากแม่เพ็ญได้เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเก้าวันที่วัดมเหยงอยุธยาเราก็เดินสายทำบุญตามวัดต่างๆที่อยุธยาก่อนเข้ากรุงเทพค่ะ
เอามาป้าขึ้นมาขึ้นมา
นั่งหลังไม่ได้
โอ้ย
อ้าวเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันค่ะวันนี
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
้ <laughs> มาขึ้นมา
พาน้องไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
โอ้ย แล้วอยากกินข้าวมาอย่าง
กินมาหน่อยละ
โซเฟอร์กันเองค่ะโซเฟอร์ใจดี
เดี๋ยว เออใจดี
<laughs> วันนี้โชคดีมากๆได้ร่วมบุญด้วยกัน
โอ้โชคดีจริง
เราจะเดินทางไปไหว้พระสองหรือสามวัดถ้าทันก็จะเยอะกว่านี้ค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญมาเที่ยวที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ ส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นหลวงพ่อโสธร ทายสิคะว่าวัด อยู่ที่ไหน นั่นก็คือวัดโบสถ์อยู่อยุธยาค่ะ ส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นหลวงพ่อโสธรเดี๋ยวเราไปกราบพระด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดด้วยกันค่ะแต่ตอนนี้ จะไปเยี่ยมที่นู่นก่อน <laughs> จะไปที่จุดหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ ด้านนอกค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะ ไปค่ะหลวงพ่อโสธรค่ะเพื่อนๆองค์ใหญ่มากเลยค่ะ สาธุบุญด้วยกันค่ะได้มาถึงที่นี่วัดโบสถ์อยุธยาค่ะ เดี๋ยวจะจุดดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระค่ะหลวงพ่อโสธรค่ะเพื่อน
นี่ก็คือหลวงพ่อโสธรและหลวงพ่อองค์อื่นๆอีกหลายรูปค่ะ
ตอนนี้ก็ได้กราบ บูชาหลวงพ่อโสธรและเดี๋ยวจะไปปิดทองค่ะเพื่อนๆ
ค่ะวันนี้พาน้องมาวัดนะคะได้บุญกุศลเยอะๆขอให้ได้น้องบุญได้บุญมากๆนะคะ
สาธุค่ะ
อ่า
ทีมทีมสายบุญค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระ กันค่ะ ข้างในอันนี้ก็อยู่ในโบสถ์ค่ะเพื่อนๆอีกโบสถ์หนึ่ง ที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยค่ะ กราบพระด้วยกันค่ะ มุมนี้นะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะหลวงพ่อโสธร ท่านสง่างามมาก ตอนนี้ก็ได้ ไปไหว้พระหลวงพ่อทันใจหรือว่าพระพุทธเจ้าทันใจได้ปิดทองด้วยค่ะ แล้วเราก็จะไปจุด ข้างหน้าจุดต่อค่ะไปค่ะเรากำลังมุ่งหน้าไปที่หลวงพ่อโตค่ะท่านองค์ใหญ่มากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรา ไปกราบไหว้ ท่านไปไปสวดมนต์บูชาท่าน เดี๋ยวให้ชมค่ะท่านองค์ใหญ่มากเลยค่ะสง่ามาก โอ้สวยงามมากเลย ภาพสวยงามมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ใช่ท่านองค์ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยว สาธุบุญด้วยกันแล้วก็สวดมนต์ เพื่อการปฏิบัติบูชาด้วยกันค่ะเพื่อนๆองค์ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันค่ะไปค่ะ ไปค่ะ ไม่เคยเห็นหลวงปู่โตองค์ใหญ่ขนาดนี้ อาจจะเป็นที่นี่ก็ได้ค่ะที่องค์ใหญ่ที่สุดไม่ทราบนะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปเช็คถูกดูที่ Google ค่ะ เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆเออเออยืนใกล้ๆเท้าท่านค่ะ เพราะว่าจะได้เปรียบเทียบว่าแค่ นิ้วโป้ท่านก็ใหญ่กว่ากว่าใหญ่กว่าเท้าใหญ่กว่าตัวคุณพี่นะคะเนี่ย ดูดูสิคะแค่นิ้วโป้ ใหญ่กว่าตั้งเยอะค่ะ
ตัวเราอีก
เอ้ย ใช่ใช่ค่ะ อืมมีคนมาปิดทองด้วยเดี๋ยวจะขออนุญาตปิดทอง ก็ได้กราบ ท่านแล้วก็สวดพระคาถาชินบัญชรย่อเป็นการปฏิบัติบูชาเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะว่าท่านองค์ใหญ่มากเดี๋ยวถ่ายขึ้นข้างบนค่ะเพื่อนๆ โอ้สาธุบุญด้วยกันค่ะ และมุมนี้ก็หลวงพ่อโสธรด้านข้างค่ะเพื่อนๆองค์ใหญ่มากตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาข้างบน
ตอนใหญ่
ก็จะเห็นทิวทัศน์นิดนึงค่ะ
สวย
ใช่ค่ะ
ต้นไม้เยอะเลย
ค่ะ คนอื่นเขาไม่ได้ขึ้นมากับเราค่ะเราขึ้นมากันแค่สองคนสาธุบุญด้วยกันค่ะได้มากราบถึงถึงที่เลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวไปต่อจุดอื่นค่ะ
ตอนยังมีเป็นกระสอบนึง
นี่ก็คืออาหารปลาค่ะเพื่อนๆสองถังค่ะ ที่นี่เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามันเยอะแค่ไหน
เดี๋ยวไปถ่าย
เอาใหม่ไปค่ะเอาอาหารให้ปลากันค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือทีมงานของเราค่ะ
ทีมงานของเรามาด้วยกัน
<laughs> ทีมงานสายบุญ
ใส่บุญ
ไปละป้าไปละ
หน้าดอนสิ
โอ้ศาลา ศาลาสำหรับเอาอาหารให้ปลา
อากาศดีมาก
กว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหลมเย็น
ดูน่ะ
เนี่ยแล้วข้างสะพานเนี้ยนะแต่หนูว่าน่าจะไม่มีใครมองลงมา
เออ
ลมเย็นสบาย
ไม่รู้
วันนี้วันธรรมดาคนเลยน้อย <laughs> แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ต้องลงร้อนละ
โอ้
นี่
เป็นเงา
ใช่
เออ
อืม
โอ้โห เชิญกันขึ้นมาหาอาหาร เชิญกันขึ้นมาหาอาหาร โอ้ยขึ้น
โอ้โหนู่น
ยังกับ
มาเต็มเลย
จ้ะ
อ้าวไปกระจายมาก
โอ้โห
โอ้โหสวยจัง เยอะมาก
ทำบุญแล้วก็ทำทานค่ะ ทำบุญทำทานให้อาหารปลาค่ะ
อืม
อืม
เต็มเลยโอ้โห
อ่า
เยอะมาก
เยอะมากๆเลย ทำบุญก็แล้วแล้วก็ทำทานกัน
ไปวัดอื่นอีกค่ะ วัดไหนตามมาชมกันเลยค่ะ